ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Aniverse กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรหัสใหม่ของเรานะครับผมก็ได้ทำการเลือกเป็นตัวลูฟี่แทนนะครับ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยจะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่มี power ที่สูงมากๆเลยนะครับ ผมเลยเลือกตัวนี้มาใช้ในรหัสนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเล่นในด่านหนึ่งจนเคลียร์ stage เรียบร้อยนะครับ ก็ลืมอัดไปนะครับผมนะ แล้วผมก็จะมาทำการเคลียร์ด่านที่ 2 กับด่านที่ 3 นะครับ ให้ดูกันนะครับว่ามันจะยากสักแค่ไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายในแต่ละโหมดของ map นี้กันก่อนนะครับว่ามันมีหน้าที่ยังไงบ้างในแต่ละโหมดนะครับผมนะ มาที่โหมดที่1นะครับ Adventure นะครับก็คือการผ่านด่านเคลียร์ด่านนะครับเพื่อหรือก็คือการผ่านเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในโหมดที่2นะครับโหมด Trial นะครับก็จะเป็นการลงดันในการลงดันนะครับ เราก็จะได้ของมานั่นก็จะเป็นตัวละครพวกวุ้นพวกแพนกวินนะครับเพื่อนำมา Evolution ตัวละครของเรานะครับผมนะในการลงดันก็จะ drop นะครับมีเปอร์เซ็นต์ drop ว่าเราอาจจะได้ drop ได้ตัวนี้ drop ได้ตัวนี้นะครับเป็นการสุ่มเอานะครับผมนะส่วนโหมดต่อไปนะครับโหมด Infinity นะครับเป็นการลงดันแบบยาวๆ แบบไม่มี limit เลยนะครับไม่มีจำกัดนะครับลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแพ้นะครับผมนะเราก็จะได้ของตอบแทนมานะครับเป็น EXP เป็น Gold เป็น Shard นะครับในการสุ่มตัวละครนะครับผมก็จะได้เยอะมากขึ้นถ้าเรายิ่งผ่านด่านไปได้เยอะนะครับผมส่วนโหมดต่อไปนะครับ Challenger นะครับผมก็ยัง rank ไม่ถึงแล้วก็เลยยังเล่นไม่ได้นะก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับเดี๋ยวไว้ผม rank ถึงแล้วผมจะมารีวิวอีกทีนะครับผมนะส่วนโหมดสุดท้ายนะครับนั่นคือ Multiplayer นะครับนั่นก็คือการจอยเข้าไปร่วมกับคนอื่นที่เขาสร้างห้องเอาไว้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับในแต่ละโหมดของตัว map นี้นะครับผมก็พูดซะยาวเลยนะครับก็ไม่ได้เริ่มเล่นสักทีนะครับมาแล้วผมก็เริ่มเล่นด้วยการที่เข้ามาเคลียร์ stage ในด่านที่2นะครับผมก็ในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ไม่สามารถเคลียร์ stage 1ของด่าน2ได้นะเพราะว่ามันเก่งมากๆเลย แต่ในรอบนี้นะครับเราได้ทำการจับลูฟี่มาเป็นตัวละครหลักนะครับก็มีพลัง power ที่สูงมากจึงทำให้เรานี่สามารถผ่านด่านนี้ได้อย่างสบายง่ายๆเลยทีเดียวนะครับผมนะแต่ในด่านนี้นะครับจะมี bug อย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาเราเคลียร์ stage ได้แล้วใช่ไหมปกติมันจะมีให้เรากด next stage ได้เลยนะครับแต่ว่าในด่าน 2 ที่ผมเล่นมานะครับผมไม่สามารถกด next stage ในด่านได้เลยนะครับผมต้องออกไปหน้าล็อบบี้เพื่อที่ทำการเข้าใน stage ที่2นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับฝากทีมงานนะครับแก้ bug ตัวนี้ด้วยนะครับผมนะและใน stage ที่ 2 เราก็ได้กลับมาสู้กับพวกนินจาหมอกเหมือนเดิมนะครับผมนะก็เริ่มเข้าใกล้สะพานมากขึ้นนะครับผมนะแต่ก็ใน stage นี้ผมก็ผ่านได้อย่างง่ายดายนะเพราะว่าตัวลูฟี่ของผมนี่มีพลังเหนือชั้นมากๆ แบบต่อยที 2 ทีมันก็ตายแล้วนะครับผมและใน stage ที่3นะฮะเราก็มาอยู่ตรงสะพานหมอกหนาๆของเรานะครับแล้วนารูโตะเราก็หนีไปอีกแล้วนะครับผมเหมือนลูฟี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ โอเคครับผมแล้วก็มีตัวละครนะครับเป็นตัวนินจาหมอกนะครับมีตัวนินจาหมอกใหม่ๆมานะครับเป็นการปล่อยนะครับคาถานะครับระยะไกลได้ด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ยังผ่านได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับผมนะเพราะว่าเราก็เก่งพอตัวเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอเคครับผมอาจจะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมพูดผิดมาหลายรอบแล้วจริงๆมันตอนนี้เป็น stage ที่5แล้วนะครับเป็น stage สุดท้ายนะครับเราจะได้เจอบอสนะครับที่เป็นนินจาหมอกนะครับผมนะผมก็ได้เคลียร์พวก monster ที่เป็นลูกน้องกับตัวกระจอกของพวกมันจนหมดแล้วแล้วก็ได้เจอบอสนินจาหมอกนะครับผมก็ได้ทำการสู้กับมันนะครับโดยการสะกิดเพียงแค่ 4-5 ทีนะครับมันก็ตายอีกแล้วนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ easy easy boy นะครับผมนะก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านของ Bleach นะครับใน stage ที่1นะครับด่านนี้ก็จะมีแค่4 stage เท่านั้นนะครับผมยังไม่มี stage ที่5มานะครับเพราะว่าต้องรออัปเดตว่าจะมีการอัปเดตอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับผมแล้วใน stage ที่1นี้ผมก็จะได้เจอกับตัวยักษ์นะครับในอนิเมะเรื่อง Bleach นะครับผมก็ถือว่าจัดการได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตีแค่ที2ทีก็ตายแล้วครับผมนะก็ผมก็อยากจะแนะนำนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ใช้ตัวลูฟี่จะดีกว่านะครับผมนะเพราะมันสามารถผ่าน stage ได้ง่ายนะครับผมมันช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับและใน stage ที่2นะครับของด่าน B นะครับก็จะแตกต่างจากด่านอื่นแล้วก็ stage อื่นๆทั่วไปนะครับเพราะว่าใน stage นี้นะครับก็จะเป็นการให้คุ้มครองตัวประกันนะครับที่จะมีตัวไอ้พวกนี้จะมาทำร้ายตัวประกันนะอย่าให้ตัวพวกนี้ทำร้ายตัวประกันจนเลือดเหลือศูนย์นะครับไม่งั้นเราจะแพ้นะครับผมก็ทำการจัดการไอ้พวกนี้จนหมดเกลี้ยงแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่มีอะไรทำร้ายผมได้อีกแล้วครับน้องๆและใน stage ที่3 stage ต่อมานะครับก็จะมีตัวพวกแมลงเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวมีปีกนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับก็มาร่วมด้วยกับตัวยักษ์นี้นะครับก็ถือว่าก็แข็งแกร่งเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรามีหมัดปืนยางยืดที่แข็งแรงที่สุดเลยนะครับเราก็ผ่าน stage นี้อย่าง easy easy boy และใน stage สุดท้ายนะครับเราก็จะได้เจอกับไอ้หัวม่วงนะครับที่ค่อนข้างวุ่นวายกับเรานะครับถ้าเราสามารถที่จะฆ่ามันจนตายนะครับมันก็จะนิ่งสักพักแล้วมันจะระเบิดนะครับทำ damage ให้กับเรานะครับผมนะมันค่อนข้างเป็นอะไรอันตรายมากครับก็พยายามที่ตีเสร็จแล้วก็ dash ออกมาเพื่อหนีมันนะครับเดี๋ยวมันจะโดน damage ของมันเอานะครับแต่ว่าก็โดนไอ้พวกตัวหลังๆนะครับพวกตัวใหญ่กับตัวปีกนี่ก็ตีเอาได้นะครับก็พยายามระวังกันหน่อยนะครับในด่าน stage นี้นะครับผมนะก็ผมก็สามารถที่จะทำการฆ่าพวกมันจนตายหมดไปได้นะครับผมก็ผ่าน stage นี้ได้อย่าง easy นะครับผมและตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์ด่าน adventure ทั้งหมดได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยและหลังจากที่ผมลง adventure ตั้งนานนะครับแล้วผมก็ได้เพชรมาทั้งหมด 864 นะครับพร้อมกับการรับ quest นะครับผมก็เลยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะก็ทำการไปสุ่มตัวละครนะหาตัวละครดีๆสักตัวเผื่อจะได้ 3 ตัวนี้มานะครับผมก็กดสุ่มไปแล้วก็เกิดสัญลักษณ์เป็นแสงสีม่วงทองนะครับผมก็ได้เป็นไคโตะมานะครับเป็นไคโตะแบบโคตรดีนะครับแม่งโคตรดีมากๆเลยนะครับสรรพคุณของไคโตะนะครับก็คือ skill แรกนะครับจะเป็นการปล่อยโล่ออกไปนะครับพอการปล่อยโล่ออกไปนะครับมันจะทำให้เรานะครับมีชาร์จพลังนะครับสีเทาอยู่ตรงเลือดนะครับผมนะแล้วก็ skill ที่ 2 จะเป็นการ heal เลือดนะครับส่วน skill ที่3ครับก็จะเป็นการปล่อยพิษนะครับถ้าตัว monster ตัวไหนครับมาโดนตัวไอ้งูพิษตรงนี้ฉกนะครับมันจะทำให้ติดพิษนะครับแล้วมันก็เลือดมันจะลดเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเป็นตัวที่เหมาะกับการลง Infinity ที่สุดนะครับเพราะว่าทำไมรู้ไหมมันสามารถ heal เลือดตัวเองได้นะครับเราต้องใช้ skill 1 คู่กับ skill 2นะครับมันจะทำให้เราเลือดเพิ่มขึ้นไวมากๆจริงๆนะครับผมได้ลองทดสอบดูแล้วนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี skill ที่ดีแล้วก็เหมาะกับการใช้ลง Infinity นะครับและนี่คือ ulti ของมันนะครับเป็นการแบบปล่อยไฟท่วมๆนะครับนะประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการไปลง Infinity นะครับแล้วก็หาใครสักคนนะครับเข้า multiplayer เล่นกับผมนะครับผมก็มีคนคนหนึ่งนะครับเข้ามาเล่นกับผมด้วยนะครับผมก็ทำการสตาร์ทเข้าไปใน Infinity เลยทันทีนะครับแล้วคนที่เข้ามาเล่นด้วยกับผมก็ใช้ตัวไคโตะเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขามีเลเวลสูงกว่าผมนะครับเขามีเลเวลตัวละครอยู่ที่ 17 นะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่เล่นได้เก่งมากทีเดียวนะครับผมก็เล่นไปได้สักพักนะครับผมก็โง่นะครับผมนะผมก็โง่ไปตายนะครับใน wave ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับผมนะก็ดูในภาพเอาแล้วกันนะครับนะก็เพื่อนก็แบกครับจนไปถึง wave ที่ 30 นะครับก็จนจบ wave นะครับผมก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็พอกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตัว map นี้นะครับผมนะก็ใครที่ชอบนะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน